ยืนไปทางขวา
ชี้ขวาบนเยื้องไปทางซ้าย อยู่ข้างหน้าตัว U
ครับ
U
อ่าผิดไม่เป็นไรแล้วก็ลบ
อ่าผิด ได้ครับ
U
อ่า เราเยื้องไปทางซ้ายอีกนิดนึง องศาที่เรากดเมื่อกี้
Y
อ่า เห็นไหม space bar
Space
ครับ
Z ก้อยซ้ายล่าง
Z ก้อยซ้ายล่าง
Z
อ่า โอเค อ่า ทีนี้ลองลูกศรฟังดู
Space
อ๋อ ครับผม
R V C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z
เนี่ยถูกเป๊ะ
อ่า มีไม่เป๊ะครับ มันจะผิดตรงต้นนิดนึง
ไม่เป๊ะ
ลูกศรลง
อ๋อ
ครับ เดี๋ยวนะฮะ
เอเหรอ
R V C D E F G H
เห็นไหม
อ๋อ
I J K L M N O P Q R S T U V
ไม่น่า จะผิดเอ่อ เรา พิมพ์ B V ครับ
W X Y Z
มันก็เลยเป็นเอา
อ๋อ
V นะ
B V อ๋อ
อืม
ใช่ แต่เห็นไหมโอกาสที่เวลามันผิดเราแก้ได้ทีนี้ แล้วโอกาสที่เวลาเวลาจะฝึกใหม่ๆอย่างเงี้ยครับ อย่างหนึ่งที่เราต้องนึกเสมอคือ
นิ้ว
ตัวอักษรที่เรากดมันอยู่นิ้วไหน
ใช่ครับ แต่นึกไม่
อ๋อ
เพราะถ้าเราท่องจำนิ้วได้เมื่อไหร่
ครับ
นะครับ ว่าแต่ละนิ้วทำมีตัวอะไรบ้าง เรากดไม่แม่นไม่เป็นไร แต่ถ้าเรายิ่งถ้าเราจำได้ว่ามันอยู่นิ้วไหนนะครับ เราวางมือให้ตรงแล้วเรากดให้ถูกนะครับผิดเราก็กดใหม่
ครับ
ลบแล้วเราก็กดใหม่ อยู่งั้นเอาให้มันแม่น
อ๋อ
เราก็สังเกตดูอย่างเช่นของอายกตัวอย่างนะ ของพี่ของพี่ประเสริฐเมื่อกี้
ครับ
ผมให้กดตัว X มันโดน Z หลายทีใช่ไหม Z มันเป็นหน้าที่ของนิ้วอะไร
นิ้วก้อย
นิ้วนิ้วก้อยครับ
ซ้าย
นิ้วก้อยใช่ไหม
ครับ
นิ้วก้อยซ้าย แสดงว่านิ้วนางเรามันจะกด X กับ X กับ Z มันติดกัน มันเยื้อง
ครับ
เราเยื้องซ้ายเยอะไปหน่อย
อืม ครับผม
เราก้าวลงมาแล้วเราเยื้องไปทางซ้ายเยอะไปหน่อยเราก็พยายามขยับมาทางขวา
อืม ครับผม
แล้วเราพอเรากดถูกปุ๊บให้เราจำองศานิ้วไว้
ครับ
นะครับ ว่ามันอยู่ประมาณนี้
ครับผม
นะ อ่าทีนี้อ่าให้ทุกคนลองฝึกดูเองครับทีนี้พี่ประเสริฐอย่าลืม enter ครับเพราะพี่ประเสริฐคนอื่น enter ไปแล้ว
Space Enter
อ่าทีนี้ให้เวลาฝึกนะครับ โดยเดี๋ยวจะใครมั่นใจว่า ไม่ผิดแล้วถูกต้องเรียกเลยนะครับเดี๋ยวขอดูหน่อย
ผมน่าจะผิดเยอะเลยครับ
อ๋ออ๋อพิมพ์นะแล้วให้อาจารย์ดู
อ่าพิมพ์ไปเลยก่อนเลยครับ
D
อาจารย์นี่อาจารย์
Space
อาจารย์
ครับ
อันนี้อันนี้ผมขอติดมาด้วยไฟแดง
C
ว่าไงครับ
Space
นี่ไฟแดงครับอาจารย์
D
อะไร อ๋อ เก็บไว้ก่อน
Space
เดี๋ยวผมเรียกทีเดียวพร้อมกันทีเดียวเลยครับ
อ๋อได้ครับ ได้ครับ
Space
A B C D
E
อ่าพิมพ์ไป A B C ถึง
Space
Z